วันนี้เสนอเมนูต้มปลานิลนะครับ ใส่เห็ด แล้วก็จะมีนี่ครับ ยอดผักหวาน สูตรอะไรไม่รู้นะครับ เอาที่มันกินได้อยู่รอดก็พอ อันนี้จะใส่ตอนท้ายๆ เวลามันสุก ปลาหนึ่งตัวนะครับ ใส่น้ำไปประมาณขวดใหญ่ ขวดนี้พอดีนะครับ ตอนนี้กำลังต้มอยู่ อีกประมาณ 10 นาทีน่าจะได้กินนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ปรุงนะ อันนี้คือยอดผักหวานนะครับ ถ้าเอาไปต้มใส่ไข่มดแดงกับปลาทูหรือปลาแห้งอะไรพวกเนี้ย มันก็จะแซ่บ ให้ผมลองกินสดๆ ดูนะ มันก็จะฝาดๆ เลี่ยนๆ หน่อย แต่เวลาเอาไปต้มกับไข่มดแดงอะไรพวกเนี้ย มันก็จะได้รสชาติ ปลาหนึ่งตัว ตัวละเท่าไหร่นะที่เราซื้อ ประมาณ 26 บาทนะ แต่ก็แช่ไว้นานแล้ว แช่เกือบเดือนกว่าแล้ว เพิ่งได้ทำกิน นี่ ขาดไม่ได้เลยครับ เรียกว่าน้ำอมฤต <laughs> อมฤต แซ่บ โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ทั้งหมดเลย ใส่ผักหวานลงไปนะครับ จริงๆ ถ้าได้พวกไอ้มดแดงเนาะ ต้มแบบโบราณโบราณสมัยแถวบ้านเรานะ อร่อยดีนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการปรุงนะครับ อันดับแรกเราก็จะ อันนี้เราตำเครื่องเองนะครับ เราไม่ได้ใส่คนอร์สำเร็จรูป เราก็จะปรุงเองนะครับ อันนี้ผงนัว ใส่หลายก็จะนัวหลาย นี่ ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำปลานะครับ จริงๆไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้ใส่เกลือก็ได้แต่ใส่นิดนึงครับ โอเค โอเค ขั้นตอนนี้เราก็จะโรยเกลือหน่อย จริงๆถ้าเราตำเครื่องใส่เกลือได้มันก็ โอเค ทีนี้เราไม่มีพวก ใบมะขามหรือมะขามเปียกอะไรเงี้ย เราก็จะใช้วิธีแบบ หั่นมะนาว คลุมข้างนอกเอา อันนี้น่าจะโอเคแล้ว ก็รอ คือเนื้อปลาเนี่ยมันจะสุกเร็วมากแต่พวกเห็ดเนี่ย เราก็ดูว่าเห็ด ถ้าเห็ดมันสุก เมื่อไหร่ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคอ่ะ สุดท้ายขั้นตอนนี้เราก็จะโรย ต้นหอมผักชีใบยี่หร่า เรียบร้อยครับสำหรับเมนู ต้มปลานิล ใส่เห็ดใส่ ผักหวานสารพัด รวมมิตร นะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม